การนำข้อมูลสถิติไปใช้ประโยชน์ ข้อมูลสถิติมีความสำคัญและจำเป็นต่อการบริหารงานและพัฒนาประเทศ เป็นเครื่องมือที่ชี้บอกความสำเร็จหรือประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการพัฒนา ที่ผู้บริหารใช้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการวางแผนกำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ในระดับจังหวัดโดยสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วได้เป็นผู้จัดทำการเก็บรวบรวมข้อมูล
ในการอบรมวันนี้นะคะก็เป้าประสงค์หลักเลยก็เพื่อจะให้ความรู้ ในระเบียบวิธีการดำเนินงานนะคะการจัดเก็บข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่ามาดีนะคะของสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว ในการที่จะออกไปทำงานสนามเนี่ยทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเรามีระเบียบและก็ขั้นตอนระเบียบวิธีการพร้อมคำนิยามศัพท์แล้วก็ คุ้มรวมในการทำงานที่ชัดเจนนะคะดังนั้นเนี่ยการที่เจ้าหน้าที่จะออกทำงานมันจะต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยเราใช้เครื่องมือก็คือเป็นใช้แท็บเล็ตในการจัดเก็บข้อมูล
ด้ามไม้นะครับ
ครับ
นี่คือเรียกไม้กวาดด้ามไม้หกเสาที่ตลาดกัมพูชาด้ามเป็นลายถักหกเสาเป็นเชือกแดงนะครับ ก็จะเป็นด้ามเป็นลายเนี่ยอย่างน้อยในหมู่บ้านเราก็จะได้รู้ว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยหนึ่งบ้านหลังนี้ทำอะไร มีอาชีพอะไร มีประชากรกี่คน บางทีข้อมูลที่ผ่านมาอาจจะคลาดเคลื่อน ตอนณปัจจุบันนี้ทางสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วเอาลงมาก็จะได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงของหมู่บ้านเนินสะอาดของเรานะครับเขาจะได้ไปเอาไปพัฒนาเกี่ยวกับเศรษฐกิจของ ทางระดับจังหวัดต่อไปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทางสำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้วที่ลงมาสำรวจข้อมูลในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เราเองก็ขอข้อมูลจากทางด้านสถิติเหมือนกันนี่เป็นความร่วมมือด้วยกันนะคะสถิติเองก็ เราก็จะมีการ ขอข้อมูลในเรื่องของ จี พี พี การว่างงานนะคะตราเงินเฟ้อนะคะแล้วก็ในเรื่องของในเชิงพื้นที่เราก็ได้มีการลงพื้นที่ด้วยกันนะคะก็ได้รับความร่วมมือดีนะเป็นการบูรณาการร่วมกันกับสถิตินะคะซึ่งซึ่งก็อันนี้ก็ทำงานร่วมกันอย่างดีเยี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำ
เรื่องหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการใช้ข้อมูลนะคะของสำนักงานสถิติแห่งชาติและก็สำนักงานสถิติจังหวัดเองในเรื่องการเรานำข้อมูลเนี่ยมาใช้ในการออก รายงานสถานการณ์แรงงานจังหวัดรายไตรมาสเพราะฉะนั้นในการใช้ข้อมูล หลักๆเนี่ยจะมีเรื่องของการสำรวจภาวะการมีงานทำของประชากรทั้งรายปีรายไตรมาสซึ่งสำนักงานสถิติเนี่ยได้ออกข้อมูลมา นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของ การสำรวจแรงงานนอกระบบ ซึ่งจังหวัดสระแก้วเราเนี่ยมีฐานมีมีแรงงานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานนอกระบบ หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานเราเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันค่ะข้อมูลจากสถานการณ์แรงงานเนี่ยแหละค่ะมาร่วมกันในการวางแผนดำเนินการหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการว่างงานอันนี้เป็นเป็นความร่วมมือร่วมกันที่ในเรื่องของการใช้ข้อมูล
หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน กลุ่มองค์กร หรือประชาชน ต้องการปรึกษาเรื่องการจัดทำข้อมูลสถิติ หรือรับบริการข้อมูลสถิติ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงานสถิติจังหวัดสระแก้ว ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ยินดีให้บริการ
ข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี มาร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ